บุญใหญ่ ด้วยไฟปฏิบัติ รู้ขัดรู้เก่าสดใส เมื่อจิตสว่างเปิดทางพ้นภัย หลุมพรางอันใด ตกไซ ไร้มี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุขความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่ง ออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ 11:30 น.โดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็น วันพุธที่ 22 เดือน พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้านะพร้อมในลมหายใจที่มีก็ตื่นมาในวันนี้ด้วยความอิ่มเอมในทั่วกัน ที่คุณโยมได้ยินเสียงกำลังสนุกสนานกันนั้นเป็นเสียงที่ญาติโยมทั้งหลายช่วยกันพับดอกบัวเป็นร้อยเตรียมงานไว้ วันนี้เทศสดหน้างานบทศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่ นะซึ่งก็บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นนะมีนามว่าศาลาปฏิบัติธรรมเจริญราษฎร์นพรัตน์ นะ2567 บูรณะให้ ก็เป็นโอกาสในการได้ขวนขวาย สร้างกุศลให้มากมี แต่วันนี้เองก็มีญาติโยมมากันหลายต่อหลายท่านนะเต็มรถบัสกันเลยนะวันนี้ เห็น มีความสุขก็จะเป็นโยมมุกดาจาติเกตนั่งอยู่ข้างหน้านี้นะกำลังพับดอกไม้เชลฟี่ถ่ายกับลูกกับหลานกับญาติธรรมทั้งหลายด้วยความอิ่มเอมปรีดีใจที่ได้มานะ รวมถึงญาติโยมอีกหลายท่านหลายคณะนะมากันด้วยความหรรษาคือมาแล้วมีความสุข มาแล้วมีประโยชน์เหลือขนาเพราะว่าได้มาสั่งสมไว้ซึ่งบุญญาข้าวปลาอาหารก็รอท่าไว้บริบูรณ์สมบูรณ์ วันนี้ก็มีข่าวดีอีกหนึ่งข่าว ก็ขอโมทนาบุญนะกับคุณพี่จิรัญญาทุ่มหอมร้านครัวคุณปุ๊กนะอยู่ที่นานานะร้านอาหารเปิดกลางวันกลางคืนหลับตื่นก็มีเงินหลั่งไหล วันนี้รับเป็นเจ้าภาพกุฏิยกหลังอีกหนึ่งหลังให้เกิดความอุ่นใจ 75,000 บาทล่วงไปสาธุโมทนาใหม่ในกุศลและศรัทธา นอกเหนือจากนั้นวันนี้เห็นหน้าเห็นตาคุณโยมขวัญเรือนโสภาเจรังกุล นะท่านก็ค้ำจุนในส่วนงานพระศาสนารับเป็นเจ้าภาพในส่วนของ การจัดสร้าง นะค่าแรงนะค่าฐานพระนะหลวงปู่ทวดแล้วก็รวมถึงพระพุทธปฏิมาที่ลานธรรมกลางแจ้งวันนี้นำปัจจัยมาถวาย 25,000 บาทขอโมทนาท่านอยู่ร่มเย็น รวมถึงคุณโยมบุญทิพย์รัตนกิจนะวันนี้ก็มาด้วยดวงจิตที่ผ่องใส นะชวนกันกับโยมอำไพสายทันให้เกิดความสุขใจรับเป็นเจ้าภาพนะยานพาหนะให้1 เดือนเดือน ธันวาคมนะฉลาดด้วยนะรับเดือนธันวาคมนะเอาสักไกลเลยนะ ว่าจะไปถึงธันวาเดือนหน้ายังลุ้นอยู่นะ เดือนหน้ามองซ้ายแลขวาใครจะเป็นเจ้าภาพยังไม่เห็นเลยนะที่จะภาวนาแจ้งไว้ ก็ฝากผู้ฟังสดทางบ้านด้วยนะ แล้วก็ฝากผู้ฟังสดทางหน้างานด้วยนะอย่าเพิ่งทำเป็นว่าเอ๊ะไม่สนใจ เดี๋ยวจะทำเป็นว่ามองซ้ายมองขวานะก็ฝากไว้ เพราะเป็นความตั้งใจในการน้อมนำนะเดือนหนึ่งก็ 25,000 บาทนะร่วมกันนะดูแลไว้ ไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวไม่มีรถไปรับมาปฏิบัติธรรมนะ ต้องไปเช่าเขาอีกก็เดือดร้อนนะบางทีขับรถขับราไม่ถูกใจเหตุก็เพราะขับอาจจะอ่อนไหวนะเวลาเจอหลุมเจอสิ่งใดๆก็แม่รูดไปเลยก็มีโยมก็สะเทือนสะท้านกันเลยทีเดียว งั้นเราขับเองซะแล้วก็จะได้ปลอดภัยแล้วก็จะได้ราบรื่นร่มเย็นในส่วนนี้ ฉะนั้นวันนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นนะเป็นบุญดีๆตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ก็มีการได้มาร่วมกัน นะเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายได้มาใส่บาตรยามเช้าพระสงฆ์9รูปคุณโยมเดิมที่มี8ก็ยังลุ้นในใจนะ เผอิญโยมอุบลรัฐสกุลเอารูปที่9มาให้คุณโยมก็เลยเป็นเรื่องความถูกใจพระประกาศออกอากาศไปว่าจะถวาย9รูปปรากฏว่าเราก็ไม่รู้ว่ารูปที่9อยู่ที่ไหน นะ เอาก็จริงซะแล้วอยู่ดีๆก็มีมา1รูปลงจากรถมาทันทีทันใดก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจก็เลยจัดถวายครบทั้ง9รูปเลยทีเดียวไม่เสียแล้วทีนี้เดี๋ยวจะมานั่งนับพระเอ๊ะ ออกอากาศทำไมขาดพระไปรูปหนึ่งนะก็จะเสียหาย ฉะนั้นทุกสิ่งอย่างที่เราจัดสรรวางไว้นะก็เป็นความสุขใจเต็มที่เจ้าภาพเองก็มีความอิ่มเอมมีความเปรมปรีในเรื่องบุญต่างๆที่มีก็จะได้ทำเต็มที่ให้ลงตัว นะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ฉะนั้นวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาญาติโยมท่านมาด้วยความหรรษามีความสุขสันต์ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมาเจอหน้าเจอตากันคนเราทุกคนทุกท่านได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วมันชื่นอกชื่นใจ เพราะทักทายกันเนี่ยโอ้ยังอยู่นะเคยเจอกันก็คือได้รู้ว่ายังอยู่ นะก็มีความสุขแค่ไหนก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันเอ้ยเธอเป็นยังไงว่างั้นนะก็ถามไถ่กันรับไปเพราะไม่ได้เจอกัน คือถ้าไม่ได้จัดงานในการที่จะปฏิบัติอย่างนี้หรือการทำบุญเข้าวัดเข้าวาสำนักปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็ยาก ที่จะมีความสุขสันต์เพราะอยู่บ้านเหงา นะอยู่บ้านเหงาดูท่าแล้วจะเหงามากเพราะว่านานๆจะได้เจอกันนะฉะนั้นเวลาที่มาเจอกันแล้วก็ปฏิสัมพันธ์พบเจอกันด้วยความสุขใจเห็นโยมมีความสุข พระก็พาโยมมามีความสุขกันที่นี่นะได้มาทานอาหารดีๆวันนี้โรงทานก็มาตั้งไว้ ขอโมทนาบุญกับคุณโยมมริสาบุญถนัดนะอีเล็กท่านก็ตั้งใจนำกระเพาะปลามาแต่ก็ถามคนที่นี่ไม่ได้นะว่ากระเพาะปลาอร่อยไหมเพราะมันมีหลายเจ้าเหลือเกินนะแต่อร่อยทุกเจ้านะนั้นกระเพาะปลาวันนี้มา3เจ้าเลยแล้วก็หมดทุกเจ้าแล้วมั้งดูท่านะจากกี่เจ้าก็หมดนะเพราะเขาฉันหรือว่าทานเจ้าแรกก่อนพอหมดแล้วไปต่อเจ้าที่2นะแล้วก็มาเจ้าที่3นะ ก็ออกต่างเวลากันนะ มีคุณโยมพี่มริสาบุญสนัดนะรับโรงทานไว้1โรงทานกระเพาะปลานั้น ท่านที่2ก็เป็นในนามครัวคุณปุ๊กนำกระเพาะปลามาร่วมกันขนมหวานอีกมากมีนะ อิ่มเอมเลยทีเดียว รวมถึงโรงทานที่3วันนี้ก็โมทนาบุญครอบครัวทรัพย์ส่งโดยคุณพ่อชั้นคุณแม่สุนีทรัพย์ส่งท่านก็ตั้งใจจำนงนำมาถวายรวมถึงในส่วนของวรัตยาศรีขมิ้นนะพร้อมด้วยครอบครัวก็ตั้งใจร่วมกุศลกันเต็มที่มีทั้งขนมจีนแกงเขียวหวานแกงเทโพข้าวสวยนะใครยังไม่ทานไม่แน่ใจนะแต่ว่าพระในฉันแล้ว แล้วก็มีโยมนำทุเรียนมาด้วยนะวันนี้ทำทุเรียนมาถวายพระแต่ไม่รู้ว่าร้านไหนนะ ฉันแล้วกรอบนอกนุ่มในซะด้วยนะเพราะท่านตั้งใจถวายนะ ให้อิ่มเอมเรียกว่ามากันอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ฝ่ายน้ำแดงโซดาท่านเจ้าภาพก็ตระเตรียมมาให้ วันนี้ท่านเจ้าภาพเองก็เตรียมข้าวสารน้ำดื่มมาหลากหลายมาร่วมบุญร่วมกุศลกันในการทอดพระป่ามหากุศลเต็มที่ และขอโมทนาสำหรับท่าน นะ สุรพลนะเลอวิสิทธิ์นะผู้ใหญ่ใจดีท่านเป็นอุปนายกสมาคมชาวใต้นะผู้ที่คุ้นเคยกัน ในการนี้ท่านประเดิมในเรื่องของต้นบุญไว้ในส่วนลานธรรมนะซึ่งก็เป็นลานธรรมที่ทำกลางแจ้งนะที่ถือได้ว่าเป็นความตั้งใจที่จะมีเอาไว้สำหรับปฏิบัติสืบไปประเดิมให้ 100,000 บาทเนี่ยก็โมทนา งั้นวันนี้ก็เลยยกคำโครงประพันธ์ว่า บุญใหญ่ด้วยไฟปฏิบัติ รู้ขัดรู้เกล่าวสดใส เมื่อจิตสว่างเปิดทางพ้นภัย หลุมพรางอันใดตกไซไร้มี งั้นบุญใหญ่ด้วยไฟปฏิบัตินะก็เพราะว่า สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การถวายแต่เงินแล้วก็ไปที่นั่นที่นี่ สิ่งสำคัญที่สุดคือถวายแล้ว แล้วยังมาปฏิบัติอันนี้แหละของดี นะงั้นเราเองมีโอกาสนะมาสร้างบารมีก็ตอนที่ว่าถวายด้วยมาด้วยเห็นด้วยอิ่มเอมด้วยสุขใจด้วยงานนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าวันนี้ก็เหมือนกันนะแม่ๆที่นั่งอยู่ข้างหน้าไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่า ท่านรู้ว่าเดี๋ยวท่านไปฟังย้อนหลังกันได้ทั้งนั้นไอ้ที่เทศไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท่านรู้ว่าท่านบันทึกเอาไว้แล้วก็มีเวลาของท่านเวลาท่านกลับไปท่านจะฟังว่าพระสงฆ์ท่านเทศเรื่องอะไรนั้นท่านก็กรอฟังเป็นประจำทุกคืนไป แล้วก็หลับ ก็เป็นอย่างนี้งั้นในเวลาเจอหน้างานฟังสดท่านก็เลยต้องเอาเวลา คุยกันก่อนเดี๋ยวไม่ได้เจอหน้ากันง่ายแต่ว่าถ้าจะฟังเทศฟังธรรมเดี๋ยวฟังย้อนหลังสบายเดี๋ยวก็อัปโหลดลง YouTube ให้นะท่านก็มีเป็นกรุ๊ปไลน์แล้วก็ฟังไปเป็นประจำฉะนั้นบุญใหญ่ด้วยไฟปฏิบัติรู้ขัดรู้เก่าสดใส สิ่งที่เราปฏิบัติเหล่านี้แหละจึงทำให้เขาเกิดความปลาบปลื้มใจ ถ้าไม่มีแม่ๆไม่มีญาติโยมมาปฏิบัติชิดใกล้แล้วก็ใครก็จะมีศรัทธาเลื่อมใสในการที่จะมาเสกสรร วันนี้ก็เห็นแล้วว่าพวกเรามาปฏิบัติโดยทั่วถึงกัน บางที่เนี่ยเขาไปพระก็ไม่เห็นโยมก็ไม่รู้อยู่ไหนเห็นแต่ความร้างเขาก็เกิดความรู้สึกระอาเหมือนกัน จะให้เสกสรรสร้างสิ่งนี้สิ่งนั้นแล้วไม่ได้ใช้แล้วจะทำอย่างไร ฉะนั้นที่นี่เป็นศูนย์ใช้ ขอให้สร้างเหอะพร้อมใช้ว่างั้น พอได้สร้างห้องน้ำก็ใช้ห้องน้ำ สร้างโต๊ะอาหารก็ได้นั่งโต๊ะอาหาร สร้างเก้าอี้ก็ได้นั่งเก้าอี้โดยทั่วถึงกันสร้างศาลาในวันนี้นั้นก็ยังได้มาพร้อมเพรียงกันน่าโมทนา นะ ก็เป็นเรื่องที่น่าปลื้มใจฉะนั้นกุศลทั้งหลายที่หลั่งไหลก็เพราะเราใช้ทั้งนั้น การปฏิบัติขัดเกลากิเลสที่เราเกิดขึ้นมีในจิตทุกวันทุกวันผู้ใหญ่ใจบุญที่ท่านเห็นอย่างนั้นเห็นเราดีขึ้นสะอาดขึ้นสว่างขึ้นสงบขึ้นนั้น ท่านก็ปราบปลื้มยินดี ฉะนั้นเมื่อจิตสว่างเปิดทางพ้นภัยหลุมพรางอันใด ตกไซไรมี วันนี้เราจะเดินเวียนเทียนกันรอบสระแก้วมณี วันนี้ฝนฟ้าก็เป็นใจนะ ก็เลยจะถามเราว่า มีสองรอบมีรอบกลางวันอย่างนี้ใครที่จะเดินก็เดินได้ หรือบางท่านเองบอกว่าดูถ้าอาจจะไม่ไหวนะหรือบางท่านก็รอรอบค่ำนะรอบค่ำก็ต้องลุ้นกันไป ว่ารอบค่ำนั้นเนี่ยสามารถที่จะฝ่าฝนได้หรือไม่แต่ฝนก็ไม่มีหรอกนะวันนี้ก็คงจะเปิดให้เราท่านทั้งหลายได้เวียนเทียนกัน เวียนเทียนไม่ได้ใส่รองเท้าต้องถอดรองเท้าเวียนเทียนทั้งนั้นเหตุก็เพราะว่านะฝนตกลงมาทรายเองก็แน่น ดินก็เลอะนะฉะนั้นเราถอดรองเท้าก็จะไม่ลื่นนะเวียนเทียนกันคืนนี้ ดอกบัวก็ได้รับมาจากคุณแม่อัญชลีวิสุทธิโสพลท่านก็ดูแลเรื่องดอกบัวเป็นประจำในส่วนนี้แล้วก็ยังมีดอกบัวอีกหลายเจ้าเลยที่มาในงานนี้หลายร้อยดอกเลยทีเดียว นะฉะนั้นในเรื่องของ การได้จัดสรรนะในเรื่องงานต่างๆนั้นก็ดูว่าจะสำคัญตรงที่ว่าจุดมุ่งหมายเรามาแล้วนะเราได้เห็นแสงสว่างทุกครั้งไปจะก้าวเดินเช่นไรมันก็ไม่ตกหลุมพรางนะไม่ตกหลุมใดๆเลยสักนิดเดียว งั้นวันนี้เองก็เหมือนกัน เราได้มีโอกาสจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันพิเศษในรอบเวลาเที่ยงครึ่ง หลังจากที่ออกอากาศ จบลงแล้ว พอออกอากาศเสร็จนะจบลงเรียบร้อยก็จะเป็นการได้พาคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เมตตานะสวดในเรื่องของธรรมจักรไว้เป็นหลักชัยนะสำหรับพวกเราทั้งหลายจะได้บูชาพระรับศีลไปนับจากนี้ พอหลังจากนั้นแล้วเมื่อพระสงฆ์สวดครบจบกระบวนความพอดีครูบาอาจารย์จะได้เมตตาปราณีขึ้นสู่ธรรมาสน์นี้แล้วก็แสดงธรรมโปรดเรื่องอานิสงส์ของวันวิสาขบูชา พอหลังจากที่เรานั้นได้ฟังธรรมะเสร็จก็จะถวายองค์พระพุทธปฏิมาตั้งแต่องค์พระพุทธรูปถัดมาก็เป็นหลวงปู่ทวดโดยมีคุณแม่เกษราทรงเดชาไกรวุฒิเป็นเจ้าภาพจัดสร้างในส่วนของหลวงปู่ทวดถวายพร้อมด้วยครอบครัวกระจ่างศรีพร้อมด้วยครอบครัวทรัพย์ทรง พร้อมด้วยทุกๆครอบครัวที่ร่วมกันด้วยความตั้งใจสามัคคีบุญเกื้อหนุนให้นะสั่งสมไว้ เป็นโอกาสเติมเต็มให้เป็นเสบียงสืบไปนะนี่ก็เป็นการได้สร้างสิ่งที่เราเคารพศรัทธาเลื่อมใสเอาไว้กราบไว้ไหว้ไว้ระลึกนึกถึง รึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเป็นที่พึ่งชีวิตนี้เราจึงถูกฉุดถูกดึงไปสู่ทิศทางที่เหมาะที่ควรนะฉะนั้นความรุ่งเรืองเกิดขึ้นได้ ความสุขความสบายก็เกิดขึ้นเต็มที่ นะในส่วนงานต่างๆเองก็เรียบร้อยราบรื่นไปด้วยดีนี่เป็นบรรยากาศที่เรานั้นได้สมกับที่มุ่งหมาย และก็ถามพวกเราด้วย25ใครมาได้บ้างนะมีใครไหมนะ25ปฏิบัติธรรมนะ25 26ลุ้นให้ดีเชียวเดี๋ยวไปรับที่สี่แยกเกียรติกาย นะโยมมุกดามาไหมนะ25 26นะปฏิบัติครั้งแรม นะบอกว่าโอ้สิ้นเดือนนะต้องดูกำลังพวกเราเองก็ดูเวลาไว้ใครว่างจากภารกิจใดๆก็มาได้เต็มที่เพราะวันนี้พร้อมหมดแล้วนะทุกสิ่งอย่างที่เราออกแบบไว้เป็นอย่างดีแต่ว่าปีนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูกาลที่มีฝนฟ้าตกเป็นเรื่องธรรมดา คือมาอยู่กับฝนบ้างนะอยู่กับหนาวก็มาแล้วอยู่กับร้อนก็เจอมาแล้วเดี๋ยวมาเจอฝนบ้างในการนี้ ฉะนั้นบุญใหญ่ที่มากมีมันอยู่ที่เราไขว่คว้านะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นเองได้ต้องอาศัยเราสั่งสมไว้ตลอดเวลาเหมือนกันวันนี้ความสว่างที่ว่าก็ทำให้เราเปิดหูเปิดตา ได้มาเห็นบุญญาโอ้มันเป็นเช่นนี้เอง คนเราเนี่ยถ้าเห็นความสว่าง ในจิตของเราก็จะสามารถนำพาให้ชีวิตไปสู่ความสุขขีหรือสดใสไม่ตกหลุมพรางของกิเลสใดๆให้ดึงดูดเราให้ฉุดรั้งเราให้ตกลงไปเกิดความเสียหายเกิดความเป็นโทษทัณฑ์ ฉันหลุมพรางอันใดตกไซไร้มีคือสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการมองเห็น เมื่อเช้าไปบิณฑบาตเขาก็วางยาไว้นะ มีทั้งไม้ลูกชิ้นแหลมมาทางเราซะด้วยมีทั้งเศษกระเบื้องมีทั้งเศษกรวดเศษทรายหลับหูหลับตาเดินส่งเดชไปก็คงจะโดนตำนะว่าอย่างนั้น แต่พอเราได้เปิดตาได้มีแสงสว่างเกิดขึ้นในยามเช้าทุกวันทุกวันเราก็เห็นหมดนะเศษกระเบื้องอยู่ตรงนั้นเศษไม้ลูกชิ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็หลบก็เลี่ยง นะหรือไม่ก็เก็บออกเพื่อพระสงฆ์ข้างหลังก็จะได้ไม่ต้องมาเหยียบย่ำให้มันเกิดความเสียหายขึ้นหรือเจ็บตัวขึ้นนี่ก็เป็นเรื่องของความสว่างที่เกิดมี ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มีโอกาสในการได้มาปฏิบัติขัดเกลากิเลสทั้งหลายบ้างในการนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากนะสำหรับการได้เกิดความสว่างมากมีนะโอกาสในการสร้างบารมีนี้ไม่ใช่ง่าย ฉะนั้นวันนี้เรามาบูชาองค์พระพุทธเจ้าในวันวิสาขบูรณมีซึ่งเป็นวันให้เห็นความเกิดขึ้นความตั้งอยู่แล้วก็ที่สุดคือความดับไป การที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นความเป็นไปเป็นหลักที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ ว่าสุดท้ายเราก็จะต้องลับลากันทุกคน นั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้ซะแล้วก็จะได้ตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท นะความประมาทนั้นเนี่ยก็เป็นความเสียหายนะโมทนาบุญคุณพี่เรนะนี่นะ บุตรปราบนะเป็นผู้ที่มีความตั้งใจสร้างกุศลเอาไว้นะมีความอิ่มใจตั้งใจทุกเวลา นะนั่นก็เป็นโอกาสในการได้สั่งสมบุญนะสั่งสมกุศลในการนี้ให้สร้างเสริมในเรื่องบารมีนะสมกับที่เราได้มาแสวงหา นะเห็นตรงไหนว่างเห็นตรงไหนมีเบาะสีเขียวก็นั่งเลยเพราะเราใส่ชุดขาวมาโอ้ยงดงามเหลือขนาด นะใส่ชุดมาปฏิบัติบูชาวันนี้ก็มาปฏิบัติในความตั้งใจว่านะจะได้มาฟังธรรมาจะได้มาปฏิบัติบูชาจะได้มาเพื่อเกิดปัญญากลับไป นะสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติเขตพิเศษเรียกว่าเขตในเขตบุญวิสาขบูรณมี ฉะนั้นปฏิบัติในช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษทำให้เรานั้นไม่เผลอไผล ยามมีโอกาสก็ไขว่คว้าทางบุญเกื้อหนุนทางธรรมให้เกิดความ ชุ่มฉ่ำในหัวใจ ฝนที่ตกลงมาโปรยปลายทำให้ดินชุ่มฉ่ำฉันใดบุญที่เราสั่งสมไว้ตกลงสู่จิตสู่ใจก็ทำให้ใสสะอาดปราศจากความขุ่นเคือง ยันบุญจึงเปรียบเหมือนนำน้ำสะอาด มาล้างราชชำระอกุศล จิตสกาวขาวผ่องไม่หมองหม่นบุญเปี่ยมล้นควรทำเช้าค่ำเย็น ดังการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้เหมือนกับที่เราทั้งหลายมากันก็สุขสันต์นะ มาที่นี่ยังไม่เห็นมีใครทะเลาะเบาะแว้งโกรธเคืองขุ่นเคืองกันมีแต่ความสุขสันต์คุยกันสารพัดสารพันโอ้ยดีอกดีใจ เห็นแล้วก็น่าปลื้มใจนะว่าโยมมีความสุข อยู่ที่บ้านก็คงไม่ได้มีความสุขเท่านี้นะอยู่ที่บ้านคงจะเหนื่อยล้ามากมีต้องกินต้องอยู่ต้องหาอยู่ที่นี่ไม่ต้องหานะตัดเตรียมไว้ให้เต็มที่นะตามโอกาสที่เราได้ตั้งใจตั้งเจตนา ฉะนั้นเรามีโอกาสในการได้สั่งสมบุญญาพอมาถึงที่นี่นั้นก็รอท่าไว้หมดเลย น้ำก็มีข้าวก็มีที่อยู่อาศัยก็มีทุกอย่างก็องค์เก้าอี้จัดสรรไว้ให้ นะไม่ลำบากนะไม่ลำเค็ญไม่ยากเย็นจนเหลือใจ เพราะเราทำของเราไว้ ถ้าไม่ได้ทำไว้แล้วก็โอ้ยากไม่มีโอกาส ในการที่จะสำเร็จได้ นี่ก็ต้องขอโมทนาฉะนั้นสกุลเจริญราบนพรัตน์จึงเป็นสกุลที่ย่นย่อในเรื่องของเวลาให้กับเราทั้งหลายถ้าไม่ได้ท่านมาอุปถัมภ์ค้ำคูณรับประกันว่าต้องรออีกยาวไกล กว่าจะขึ้นมาบนศาลาหลังนี้ได้ก็คงไม่ง่ายในการนี้เพราะลำพังเราทอดพระป่าสร้างพุทธรูปนะก็หมดกับเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ไปมากมีพอมาถึงในการที่จะพัฒนาศาลาหลังนี้ก็ต้องใช้งบประมาณมากมีไม่ธรรมดา เสาเอยเนี่ยวอลเปเปอร์สวยๆที่ก็ยอมได้เห็นเนี่ยม้วนหนึ่งก็ตกเป็น 2,500 เข้าไปแล้วนะออกอากาศ800ก็โยมนึกดู ดอกบัวไม่ใช่ใบโพนะที่อยู่หลังพระประธานนี่ก็เบิกบานเป็นทองลืมเชียวอันนี้ก็ 2,500 ม้วนหนึ่งนะ แต่ว่าในส่วน800ก็จะเป็นผนังโล่งๆเรียบๆธรรมดาเท่านี้ ฉะนั้นทุกสิ่งอย่างที่เราเสกสรรสรรสร้างให้เรียบร้อยราบรื่นไปด้วยดีก็จะเป็นเดชะเป็นบารมีเกื้อกูลให้ชีวิตของเรานี้มีแต่ความร่มเย็นคือมาใช้ แอร์เนี่ยเขาก็ติดให้ตัวนี้ก็หลายสตางค์3ตัวนั้นก็น่าจะเป็นแสนกว่าฉะนั้น เราเองมีโอกาสในการได้นำพา นั่นก็เพราะเป็นบุญญาที่โยมตั้งเจตนาถวายทรัพย์ท่านมาเพื่อเราได้มาใช้เป็นประโยชน์สืบไป วันนี้ก็บอกท่านแล้วนะมาหรือยังเอ่ยไม่แน่ใจนะถ้ามาแล้วก็นั่งไกลๆนะโยมพี่เจนะแล้วก็โยมนะมาได้เลยนะพี่ นะสองตัวนั้นฝากโยมปริยนันท์นะแล้วก็มีโยมนะพี่จันทพร ก็ตั้งใจนะทานข้าวกันอยู่ในช่วงนี้ ฉะนั้นญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเองฟังไปด้วยก็เหมือนกับอยู่หน้างานไปด้วยนะก็จะสนุกสนานมากมีคือเข้ามาที่นี่เขามีแต่ความสุขกันนะถ้าโยมอยากรู้เขามีความสุขแบบไหนโยมก็ต้องมากันบ้างจะได้เห็นว่าโอ้มันเบิกบานอย่างนี้ ตรงนั้นก็สวยตรงนี้ก็สวยยังไม่ได้พาชมในเรื่องพื้นที่เดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้อธิษฐานจิตถวายต้นไม้กันอีกทีเราจะได้มีความอิ่มเอมเปรมปรีนะสมกับที่เราตั้งใจรอ มาแล้ว นะท่านเจ้าภาพนายโยมปริยนันท์มีเก้าอี้ไม้จัดเตรียมไว้ทางด้านนี้นะขอโอกาสพี่มาเกตชี้ พี่ปุ๊กนะชี้ที่นั่งสักนิดหนึ่งเดี๋ยวอยู่หรือจะนั่งตรงนี้เอาที่โยมสะดวกนะ ฝากโยมนะดูที่นั่งมีจัดเตรียมไว้แล้วด้านคู่โน้นนะโยมพี่นะคู่พิเศษนะสำหรับที่จะได้ตั้งจิตตั้งใจน้อมนำทำกุศลหรือจะนั่งตรงนี้เดี๋ยวจะติดพระนะจะมีพระสงฆ์รูปหนึ่งนะตรงนั้นจะเป็นโต๊ะพระรูปหนึ่งนะท่านนั่งนะโมทนาไว้อันนี้ก็เป็นความตั้งอกตั้งใจในเจ้าภาพทยอยขึ้นมาถวายกุศลใหญ่ นะร่วมจิตร่วมใจในการน้อมนำนะวันนี้ก็มีทั้งถวายส่วนรวมถวายส่วนร่วมถวายส่วนตัวเดี๋ยวโยมพี่ฝากนะที่นั่งโยมด้านโน้นเนาะจะสะดวกตรงนั้นจะเป็นที่นั่งพระสงฆ์รูปที่8นะตรงนั้นจะเป็นพระรูปหนึ่งนะจากนั้นโยมขยับห่างพระหน่อยเดี๋ยวจะใกล้พระเกินไปก็จะไม่งามพี่เหล่งหันหน้าเข้าทั้งหมดเลยนะหันหน้าท่านนั่งเก้าอี้หันหน้าเข้า นะโยมครอบครัวทรัพย์ทรงโยมโอหันหน้าเข้ามาด้านนี้หันเปลี่ยนใหม่เป็นหันหน้าขึ้นมานั่นแหละเรียบร้อยด้วยดี นะโมทนาบุญในการนี้ให้โยมทั้งหลาย ดอกไม้ถ้าถือมาแล้วท่านจะวาง วางให้เรียบร้อยข้าวไว้ตรงนู้นเดี๋ยวอันนั้นถวายกันเทศอันนั้นบูชาถวายท่านประธานสงฆ์ให้เกิดความสุขใจนะเรามีพานกันเทศจัดเตรียมไว้นะวันนี้ท่านเจ้าภาพ อนุโมทนาสาธุเดี๋ยวนะเดี๋ยวว่ากัน ต้นไม้นะต้นไม้เดี๋ยวจะได้โมทนานะที่เหลือก็ตั้งใจตรงนี้นี่ออกอากาศสดอยู่นะแต่ก็ถือโอกาสว่าสดหน้างานด้วยก็เหมือนกับเป็นเรียลไทม์ให้กับญาติโยมทั้งหลายวันนี้ท่านมาก็ด้วยความตั้งอกตั้งใจนิมนต์นะครับพระสงฆ์นั่งตามลำดับพรรษาองค์หลวงพ่อท่านนั่งเป็นประธานไม่เป็นไรนะท่านนั่งอยู่ข้างหลังที่เหลือก็เรียงตามลำดับนะจะได้เกิดความพัฒนา ญาติโยมเองนะเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสในการได้นำพานะในส่วนที่อาหารกันเทศไปด้านโน้นนะฝากดอกไม้ธูปเทียนไปบูชากันเทศด้านโน้นด้วยจะได้ขลังนะ นี่นะเดี๋ยวไปตั้งใจชุดหนึ่งบูชากันเทศที่ด้านหน้าเลย ก็โมทนากับพวกเรา ที่ร่วมด้วยช่วยกัน นะเดี๋ยวเมื่อพระสงฆ์มาพร้อมเพรียงแล้วเที่ยงนะก็จะได้ออกอากาศเสร็จ ก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็จะได้ร่วมจิตร่วมใจเจริญพระพุทธมนต์กันแม่ชีนุชฝากเอาพานพานหนึ่งตั้งชุดบูชากันเทศให้หน่อยวางดอกไม้ธูปเทียนนะที่จัดสรรด้านหน้าตรงด้านหน้าพระอาจารย์จะได้วางแล้วงดงามเว้นแต่ข้าวสารไม่ต้องยกขึ้นวางไว้นะวางเป็นดอกไม้วางที่พื้นวางที่พื้นไหมนะวางที่พื้นได้เป็นพาน นะเอาดอกไม้วางของวางให้เกิดความสุขใจ อ้าวนะต่อนะวันสักครู่ถึงไหนแล้วอ๋อถึงเรื่องของบุญใหญ่เมื่อจิตสว่างไสวซะแล้วมองเห็นอะไรมันก็รู้จักนะเรื่องของเท่าทัน คำว่าเท่าทันก็แปลว่าเห็นหมดเลย ตรงไหนจะเลอะก็หลบตรงไหนจะเป็นหลุมก็เลี่ยงตรงไหนจะเป็นสิ่งที่อันตรายเราก็ไม่ไป นะเอ็นเอียงไปชิดใกล้เราก็เลี่ยงแล้วก็หลบแล้วก็หลีกนะทุกสิ่งอย่างก็ราบรื่นเรียบร้อยอยู่ด้วยความปลอดภัยแต่ถ้ามันมืดบอดคาใดแล้วก็หลุมพรางอันใดวางไว้แล้วก็ตกหมดทุกหลุมเลยเก็บหมดเลยว่างั้น นะฉะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสที่เราท่านทั้งหลาย ได้มาเห็นถึงคุณงามความดีที่พระสงฆ์ทั้งนั้นได้ปฏิบัติที่นี่ก็บอกคุณโยมไว้กุฏิมีทั้งหมดเดิมทีตั้งใจสร้าง4หลัง แต่คุณแม่นิพาบุญยังกุลท่านประเดิมหลังใหญ่ท่านก็เลยตั้งเจตนาไว้ว่ารับประเดิมให้หลังหนึ่งหลังจากนั้นก็จะย่อมลงมาเพราะหลังใหญ่นี่หมดไปเยอะนะคำนวณไว้ก็อาจจะคลาดเคลื่อนกับตัวเลขที่แท้จริงว่า 75,000 ทำไปทำมาก็นะตัวเลขก็เลยโตขึ้นแต่ไม่เป็นไรวันนี้คุณแม่ถวายมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะพระสงฆ์สร้างกันเอง ที่เหลือหลังที่สองคุณพี่จรณัฐคุณพี่ จิรัญญา ซึ่งท่านมีศรัทธาในการน้อมนำไว้ นั้นวันนี้ที่เล่าให้พวกเราฟังก็เพราะว่าพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาท่านจะเข้าพรรษาจะได้ไม่ต้องไปอาศัยเต็นท์อาศัยปรกอาศัยกลดนะให้เกิดความนะอันตรายลมมาฟ้ามาฝนมาก็ปลิวหายนะฉะนั้นจึงตั้งใจสร้างไว้ทันก่อนเข้าพรรษาในปีนี้2 เดือนที่ถัดไปมีพระจะมาจำพรรษาเพิ่มเติมเราก็เลยตั้งใจ เดิมทีตั้งใจ4หลังนะแต่วันนี้ก็น่าจะได้พื้นที่ประมาณ5หลังประมาณนี้ฉะนั้น1หลัง 75,000 บาทจารึกบันทึกชื่อให้เกิดความอิ่มเอมเปรมปรีครั้งหนึ่งชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งตั้งเจตนากุศลในการนี้สร้างไว้เป็นบารมีสืบไป ไปถามน็อกดาวน์เขาก็บอก 150,000 ไปถามอีกล้านหนึ่งก็บอก 200,000 กว่าถึงจะได้พอมาที่นี่บอก 75,000 ทำได้อย่างไรพระอาจารย์ท่านก็ถามไทยก็บอกมันทำไม่ได้ยังไงพระอาจารย์ก็พระทำกันเองนะหลับหูหลับตาถามกันด้วยความตั้งใจซื้อแต่ของมาติดตั้งท่านก็ทำให้ด้วยความตั้งใจในการนี้ฉะนั้นนะเหลืออีก2หลังหลักแล้วก็1หลังพิเศษนะใครจะรับเป็นเจ้าภาพก็ 75,000 บาทก็จะได้จารึกบันทึกชื่อที่หน้าบันพระสงฆ์ท่านจะได้อิ่มเอมไปเพียงน้อยเนี่ยได้3หลังก่อนจะอุ่นใจมากมีเพราะที่จะมาจำพรรษาในปีนี้เนี่ยก็มีรออยู่ ทุกรูปเลยทีเดียวนะก็มาอยู่ในราวป่ากันจะได้อุ่นใจฉะนั้นฝากญาติโยมทั้งหลายทั้งที่อยู่ที่หน้างานตรงนี้ทั้งที่อยู่ทางบ้านนะท่านใดมีศรัทธาเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีหรือจะเป็นประธานหลักก็ทุนละหมื่นบาทหมื่นบาทร่วมกันในส่วนนี้ นะก็จะได้โมทนาบุญกันให้เต็มที่แต่ละหลังก็มีเจ้าภาพรองรับนะอย่างน้อยก็อุ่นใจหลังแรกคุณแม่นะท่านอาจารย์นิพานะบุญยังกูลหลังที่สองพี่เจริญญาทุกหอพระโกคุณปุ๊กรับให้ส่วนหลังที่3ตีผังแล้วไม่รู้จะเป็นใคร 75,000 บาทใครจะร่วมใครจะช่วยใครจะเกื้อกูลให้เกิดความสำเร็จได้สำหรับพระสงฆ์จะได้มาอาศัยอยู่จำพรรษาสืบไป3เดือนไตรมาสแล้วไม่ใช่ว่าจบ3เดือนจะไปรื้อออกเมื่อไหร่จบ3เดือนนะท่านก็ยังอยู่ต่อไปในวันข้างหน้ารูปหนึ่งที่มานั่งปฏิบัติบอกแล้วว่าจะทำให้เต็มที่ให้คุ้มกับที่เราตั้งเจตนานะให้ได้สักพรรษาอย่างน้อยพ่อแม่ก็เบิกบานใจ นะแล้วก็เป็นพระที่มาอาคันตุกะมาปฏิบัติกับเราก็จะได้อยู่อาศัย ฉะนั้นกุฏิสงฆ์ที่เราได้สร้างไว้จะเป็นประโยชน์ยาวไกลใครมีศรัทธาก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้ในส่วนนี้ เพราะถือโอกาสว่าการสร้างสิ่งเป็นประโยชน์เราเกิดมาทุกภพทุกชาติที่อยู่อาศัยเราจึงมากมีไปอยู่ที่นั่นไม่ต้องเช่าไปอยู่ที่นี่ไม่ต้องเช่าเพราะเราเคยสร้างเราไว้อย่างนี้พอถึงเวลานี้สงฆ์เหล่านี้ก็จะมีในชีวิตของเราสืบไป แล้วก็ไม่ได้สร้างจนเกินงบประมาณมีประตูหน้าต่างที่ยังแพงอยู่ก็แค่นั้น แต่ก็ยังพอไหว นะหลังคาก็ทำแบบเรียบง่ายธรรมดาใช้เหล็กเชื่อมกันวางพื้นสำเร็จเสร็จไป นะมีตัวอย่างให้เราได้เห็นเดี๋ยววันนี้จะพาไปได้ชมกุฏิหลังแรกก่อนแต่เป็นหลังใหญ่แต่อย่าไปจำหลังนี้ไว้นะหลังนี้พิเศษกว่าใครเพราะเป็นหลังแรกนะก็หมดเลยนะทีเดียว 75,000 นี่ค่าของก็หมดแล้วนะแต่ว่าค่าแรงไม่มีพระสงฆ์ท่านช่วยกันเต็มที่ขนขวายเชื่อมกันหน้าตาดำนะตาเจ็บกันเป็นรายๆนั่นก็เพราะเราตั้งใจทำไว้เพื่อเป็นประโยชน์สืบไปตราบนานแสนนานจนวันนี้ก็ขอโอกาสให้ญาติโยมทั้งหลายผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบด้วยความตั้งใจทุกท่านทั้งมาอยู่ที่หน้างานก็ดีในแต่ละวันทั้งที่อยู่ทางบ้านนั้นให้มีความสุขสันต์มีความสดใส วันวิสาขบูชาเป็นวันที่เราน้อมจิตน้อมใจนึกถึงกุศลที่เราได้สั่งสมไว้ตราบเท่าที่เรามีลมหายใจยังสู้ไว้ยังอยู่ไว้ก็สร้างบารมีไว้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะบารมีเหล่านี้ไม่ได้ไปไหนอยู่กับใจอยู่กับตัวของเราติดตามไปทุกภพทุกชาติอย่างแน่นอนในวันนี้ก็ขออนุภาพแห่งพระพุทธคุณช่วยค้ำจุนเป็นกองบุญหนุนวาสนาคุณความดีที่สั่งสมครั้งนั้นมาช่วยนำพาวัฒนาก็น่าขึ้นไปให้ทุกวันผลบุญนั้นส่งถึงจิตนำวิขิตทางชีวิตสว่างไสวให้อิ่มเอมในความดีนี้ร่ำไปอยู่แห่งใดสดใสทั่วทุกทิศเชิญอายุวันโนสุขังพระหลังขอเจริญพร